วันนี้มา แสดงให้ดูวิธีขัดเบรกแบบคร่าวๆนะครับ ก็อุปกรณ์ที่มีก็คือ กระดาษทรายเบอร์ 4 เบรก อันนี้ผมใช้เบรก 3 มิลนะครับ สีฟ้า แล้วก็ วัดเบรกวัดแบงค์เบรกเนี่ย ผม จะขีดไว้ตรงที่ผมอยากจะให้มัน อยู่ตรงนั้นก็คือเวลาเราดูนะครับ เวลาล้อหน้าติดพื้นเนี่ยแล้วเราก็ดูว่า เบรกอ่ะมันถึงตรงที่เราขีดไว้ไหม อันนี้ยังไม่ถึง นะเดี๋ยวเราก็จะทำการขัดให้ถึง จุดที่เราต้องการก็คือจะอยู่ตรงนี้ หรืออาจจะเลยนิดหน่อย ถ้าเลยนิดหน่อยมันก็จะโดดไกลขึ้นไปอีกนิดนึง เดี๋ยวกะว่าให้เลยขึ้นไปนิดนึง ผมกะว่าเลยขึ้นไปนิดนึง เดี๋ยวมาลองดู แรกก็คือจับปุ๊บ นี่ครับ ค่อยๆลาก ไม่ต้องรีบ เบรกฟ้ามันออกง่าย ผมเก็บตรงหัวก่อนนะครับ เก็บตรงหัวบริเวณหัวนี้ก่อน เริ่มได้แล้วหัว ก็มาขัด นี้ ก็มาวัดดูตรงที่เราขีดไว้ ตรงนี้ ล้อหน้า ต้องติดพื้นตลอดนะครับ แล้วลองคิดดู เนี่ย ใกล้ละ ใกล้ที่เราจะต้องการละ เดี๋ยวเราขัดลงอีกนิดนึง เราก็มาวัด ค่อยๆขัดแล้วค่อยๆวัดดู เนี่ยป่ะ ถึงตรงที่เราขีดไว้พอดีละ แค่นี้ก็ ตรงที่เรามาร์กไว้ก็ถึงแล้ว แต่ทีนี้ผมจะให้มันเลยขึ้นไปอีกนิดนึง เราก็มาเก็บข้างหน้านี้นึง สำหรับคนไม่มีเครื่องนะครับ ไม่มีเครื่องขัด ก็ต้องฝึกแบบนี้ครับ อันเนี้ย เห็นป่ะ ผมให้มันเลยตรงจุดที่ผมขีดไว้เนี่ย เลยขึ้นมานิดนึง ล้อหน้าติดพื้นนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ถือตรงที่ผมพอใจแล้ว แล้วก็มาดูความเรียบร้อย โอเค ลองไปทำกันดูนะครับ ฝึกหน่อย ฝึกหน่อยสำหรับมือใหม่ น้ำหนักมือเบาๆก่อนทีแรก โอเค